สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ตัวเลขนะคะชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นกลุ่มดาวโยกดาวเดินหรือดาวจรประจำเดือนเป็นหลักนะคะเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของทุกท่านนะคะเป็นหมอดูประจำที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนศาสตร์ตัวเลขที่อาจารย์หยิบยกมาพยากรณ์เป็นเพียงแค่แนวทางสถิติเท่านั้นนะคะมาดูค่ะในเดือนนี้ค่ะมีกลุ่มดาวโยกดาวเดินประจำเดือนนะคะทั้งหมดนะคะห้าดาวด้วยกันค่ะคือดาวแรกเลยคือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวจันทร์นะคะและดาวอังคารค่ะ นะคะทั้งหมดนี้และยังมีอีกหนึ่งดาวคือดาวพระเกตค่ะ นะคะทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ในเดือนนี้นะคะ ดาวเดินนะคะในชุดแรกเลยคือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธจะโยกสองช่วงด้วยกันคือช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนจะอยู่ในภพเรือนการเงินหลังจากนั้นกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนจะโยกเข้าภพเรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการพบปะเพื่อนฝูงสังคมมิตรใหม่ๆค่ะนี่คือดาวชุดแรกค่ะดาวชุดที่สองนะคะคือดาวพระศุกร์ ดาวจันทร์ค่ะโยกเข้า โยกเข้าภพเรือนสหัชชะเช่นเดียวกันคือเกี่ยวกับมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมและการเดินทางค่ะ กลุ่มดาวต่อมานะคะเป็นดาวจรคือดาวอังคารซึ่งโยกตั้งแต่เดือนที่แล้วจนเดือนนี้นะคะอยู่ในภพเรือน อลินะคะและก็เกี่ยวโยงกับโชคลาภด้วยดาวอังคารจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะยศตำแหน่งนะคะ อ่ะถ้าด้านอุปนิสัยคือความขยันขันแข็งตรงไปตรงมานะคะลุยนะคะจุดดีของดาวอังคารคือขยันขันแข็งเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักถ้าทำธุรกิจการค้าก็ช่วงนี้จะอึดมากเลยนะคะขยันจนนะคะทำให้คุณมีโชคมีเงินหลั่งไหลเข้ามานี่คือจุดดีของดาวอังคารนั่นหมายความว่าโชคลาภคุณจุดเด่นในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรคืออะไรโชคลาภค่ะ โชคลาภจากการเดินทางโชคลาภจากความขยันของคุณทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักค้าขายเงินหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะก็ถ้าทำธุรกิจจะดีมากถ้าเป็นลูกจ้างค่ะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การเดินทางมีโชคจากการเดินทางผู้หลักผู้ใหญ่โชคลาภจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ข้อเสียของดาวอังคารคืออะไรบางครั้งใจร้อน ดุดันหรือพูดไม่คิดนะพูดด้วยอารมณ์ก็เลยทำให้เกิดศัตรูคนอิจฉาคนแข่งขันนะคะเพราะดาวอังคารโยกเข้าภพเรือนอริก็ส่งผลต่อความขัดแย้งคนอิจฉาหรือคู่แข่งนั่นเองนี่คือข้อเสียของดาวอังคารฉะนั้นจุดอ่อนของดาวอังคารคุณก็อย่าใช้เยอะค่ะคือโมโหใจร้อนนะคะพวกนี้ต้องระมัดระวังนะคะไม่อย่างนั้นก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆหรือทำให้คนไม่ชอบได้นั่นเองนะคะมาดูดาวต่อมาที่ถือว่าเป็นดาวสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ คือนะคะดาวพระเกต ดาวพระเกตโยกตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้นะคะอยู่ในภพสุภะซึ่งเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้นะสิ่งที่จะสำเร็จนะคะกับดวงชะตาคุณเกี่ยวข้องกับคำพูดค่ะซึ่งดาวสุภะเอ่อภพเรือนสุภะจะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จและความสำเร็จคุณจะเกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารของคุณนะคะ เนื่องจากดาวพระเกตเป็นดาวหมายเลขเก้านะคะซึ่งโยกเข้าภพเรือนสุภะนะคะโดยเฉพาะความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนรวมถึงต่างประเทศด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะภพเรือนสุภะมีดาวราหูดาวพระศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาดาวอาทิตย์ดาวพระพุธเล็งเข้ามาในภพสุภะหมายถึงความสำเร็จที่คุณ นะคะรอคอยนะคะหรือสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะนะคะจะเกิดขึ้นนั่นเองโอกาสดีๆจะเข้ามาการพบมิตร นะคะการเดินทางโดยเฉพาะงานต่างประเทศงานต่างถิ่นจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะเนื่องจากดาวราหูเล็งมานั่นหมายความว่ากลุ่มงานการเมืองงานออนไลน์งานศิลปินดารานักร้องงานศิลปะนะคะพวกนี้ประสบความสำเร็จจะมีโอกาสดีๆช่องทางใหม่ๆนะคะรวมถึงชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจรวมถึงนะคะช่วงนี้การเจรจาการพบปะมิตรผู้คนการเดินทางจะบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จนั่นเองนี่คือดาวที่เล็งมาที่ภพเรือนสุภะความสำเร็จมีดาวประจำคือดาวพระพุธค่ะและดาวพระเกตมาผสมด้วยก็คือทำให้เรื่องราวนั้นบรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะฉะนั้นในเดือนนี้โอกาสดีเข้ามาหาคุณแล้วลุยกับโอกาสนั้นอย่าอยู่เฉยเรียนรู้พัฒนาตนเองหาข้อมูลค่ะเพราะอิทธิพลดาวจรคือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธค่ะซึ่งดาวพระพุธก็เป็น ดาวประจำของสุภะอยู่แล้ว อ่าฉะนั้นเดือนนี้ค่ะดาวพระพุธจะเกี่ยวข้องกับคำพูดการสื่อสารนะคะงานที่คุณทำและเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆคุณก็ต้องฉลาดในการสื่อสารฉลาดในคำพูดด้วยพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เจรจาใดๆรู้จักพูดก็บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จฉะนั้นสิ่งสำคัญคือพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่องานต่อธุรกิจต่อตัวคุณเองและโดยเฉพาะงานที่คุณทำผ่านโซเชียลมีเดียงานออนไลน์นักคอนเทนต์ดาราศิลปินกลุ่มเหล่านี้ค่ะคุณจะมี เอฟ พี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็ต้องพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี แฟนคลับคุณนะคะไม่อย่างนั้นนะคะก็อาจจะเกิดดราม่าหรือความขัดแย้งได้ฉะนั้นก็ต้องเลือกพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จะทำให้งานคุณบรรลุเป้าหมายคนรักคุณมากขึ้นมีลูกค้ามากขึ้นใครเป็นพ่อค้าแม่ขายก็มีเกณฑ์ค้าขายดิบดีลูกค้ารักมากขึ้นมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ฉะนั้นต้องรู้จักพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจการค้าของคุณค่ะก็จะทำให้นะคะสินค้าที่คุณขายผ่านโซเชียลมีเดียออนไลน์สำเร็จค้าขายดีนั่นเองเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณด้วยค่ะอ่ะนี่คือดาวนะคะที่สำคัญนะคะที่มันเกี่ยวโยงกันนะคะมาดูนะคะในเดือนนี้ค่ะนะคะดาวจรที่โยกเดินประจำเดือนแล้วไปจับคู่กับดาวใหญ่ในชุดแรกเลยเกี่ยวกับดาวจรคือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธโยกเข้าภพเรือนการเงินค่ะส่งผลโอกาสดีการเจรจาการต่อรองการพูดบรรลุเป้าหมายทำให้คุณมีเงินหลากหลายช่องทางเข้ามาฉะนั้นมีเกณฑ์มีอสังหาริมทรัพย์มีบ้านที่อยู่อาศัยด้วยนะคะเนื่องจากภพเรือนการเงินค่ะมีดาวอาทิตย์ดาวพระพุธและมีดาวพระเสาร์โยกเข้าภพเรือนการเงินด้วยฉะนั้นก็ส่งผลโอกาสดีช่องทางใหม่สิ่งใหม่ๆเกี่ยวข้องกับนะการได้มาซึ่งรายได้ค่ะนี่คือจุดดีๆและมาดูในภพเรือนสหชะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมหรือการเดินทางมีดาวประจำคือดาวพฤหัสดาวราหูอยู่ตลอดทั้งเดือนจนถึงเดือนพฤษภาคมในภพเรือนสหัชชะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมและการเดินทางค่ะมีดาวจรสี่ดาวคือดาวพระศุกร์ดาวจันทร์นะคะและดาวอาทิตย์ดาวพระพุธช่วงกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนโยกเข้าภพเรือนนี้นั่นหมายความว่าการเดินทางของคุณทำงานต่างประเทศการเดินทางให้โชคให้ลาภช่องทางใหม่ๆโอกาสดีๆเจรจาพบปะผู้คนบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จค่ะนี่คือเรื่องดีๆและก็นะคะดวงนาลีอุปถัมภ์ดวงคนค้ำชุนคนช่วยเหลือสนับสนุนอิทธิพลมาจากดาวจันทร์คน คอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำนะคะและดาวจันทร์ยังเกี่ยวข้องกับปัตตานีคู่ครองหุ้นส่วนด้วยเรื่องของความรักใครช่วงนี้ใครโสดจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษก็จะทำให้มีคนเข้ามาหาคุณหลากหลายคนในช่วงนี้เพราะมีเสน่ห์นะคะเขาเรียกว่าดวง มหาเสน่ห์นั่นเองนะคะในเรื่องของการพบปะผู้คนนะคะก็นำพาเรื่องของนะคะความสำเร็จมาให้กับคุณด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของดาวจันทร์ที่อยู่ในภพเรือนปัตตานีคู่ครองและโยกเข้า สหัชชะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมหรือการเดินทางค่ะนะคะสำหรับความรักมีเกณฑ์การเดินทางใครกำลังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์เจอคู่ครองจากการเดินทางคู่ครองจากการแนะนำนะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ครองจากต่างถิ่นต่างประเทศด้วยค่ะสำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วช่วงนี้ความรักค่อนข้างดีมีเกณฑ์การเดินทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะความรักได้รับการช่วยเหลือนะจากคู่ครองของคุณด้วยมีเสน่ห์ต่อคนรักนะคะความรักไปในทิศทางที่ดีค่ะ นี่คือในเรื่องของดาวที่เชื่อมโยงกันนะคะกับภพเรือนสหัชชะเกี่ยวกับการเดินทางและก็มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมนั่นเองและก็มีดาวที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือดาวจรประจำเดือนมาสรุปภาพรวมนะคะภาพรวมในเดือนนี้จุดดีจุดแข็งค่ะและก็จุดอ่อนจุดระมัดระวังค่ะเอาด้านจุดดีก่อนเลยเรื่องของการงานชาวราศีมังกรเดือนมีนาคมนี้ค่ะช่วงนี้สติปัญญาคุณจะค่อนข้างดีมากนะคะนะคะความคิดอะไรของคุณก็ออกมาในเชิงดีนะคะในเดือนนี้ค่ะนะคะก็จะมีสิ่งที่คิดไว้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะขยันขันแข็งมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็บรรลุเป้าหมายด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะสิ่งที่คุณวางแผนเมื่อปีที่แล้วขยันมาเดือนมกราคมกุมภาเดือนนี้บรรลุเป้าหมายคุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายผลงานได้รับคำชมเชยจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความเหนื่อยของคุณความขยันของคุณที่ผ่านมาค่ะมันมีผลลัพธ์ในทางที่ดีเพราะผู้ใหญ่เห็นผลงานคุณค่ะนะคะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะผลงานคุณจะออกมาโดดเด่นมีโอกาสขยับขยายงานที่ดีขึ้นถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ขายค้าขายดีช่วงนี้เทน้ำเทท่าเลยขายดีนะคะทำอะไรก็ปั้งไปหมดเลยเปิดตัวสินค้าอะไรก็ปั้งมีทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าค่ะนี่คือเรื่องของการงานนั่นหมายความว่าเดือนนี้เป็นเดือนเด่นในเรื่องของการงานมากเลยงานคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่โอกาสช่องทางใหม่ๆเข้ามาฉะนั้นอย่า พลาดโอกาสนั้นค่ะเรียนรู้พัฒนาค่ะต่อยอดโปรเจกต์ของคุณต่อไปเลยค่ะขยันขันแข็งต่อไปเพราะอะไรถ้าเป็นลูกจ้างเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานถ้าเป็นเจ้าของกิจการนักธุรกิจก็ธุรกิจขยับขยายปั้งนะคะมีแต่ด้านดีๆเกิดขึ้นกันนี่คือเรื่องของการงานค่ะ มาดูด้านการเงินโชคลาภบ้างเดือนนี้ค่ะโชคลาภนะคะภพเรือนโชคลาภของคุณค่ะคือดาวอังคารค่ะนะคะดาวอังคารนะคะและโชคลาภของคุณเกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะนะคะและความสามารถของคุณค่ะอยู่เฉยๆไม่ได้เลยโชคจะไม่เข้ามาคุณต้องมีท่านต้องมีการเดินทางต้องทำอะไรบางอย่างค่ะโชคลาภถึงจะเข้ามาค่ะเพราะดาวอังคารเป็นดาวไม่อยู่เฉยค่ะนะอยู่เฉยๆไม่ได้เลยต้องขยันขันแข็งลงมือทำอะไรบางอย่างฉะนั้นโชคลาภคุณมาจากการเดินทางมาจากคำพูดคำสื่อสารของคุณค่ะนะคะความสำเร็จคุณจะมาจากการสื่อสารคำพูดนะคะ action การลงมือค่ะเรื่องของการเงินการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหมุนมาหลายทางแต่ก็มีเกณฑ์ออกเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ต้องรัดเข็มขัดมีวินัยในการใช้จ่ายนะบริหารจัดการทางการเงินให้ดีค่ะเพราะเงินจะเข้ามามากหลากหลายช่องทางแต่ก็มีเกณฑ์ออกด้วยนะคะเดือนนี้ค่ะนะคะด้านดีเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ได้เงินก้อนค่ะในเดือนนี้ค่ะนะคะและก็เงินที่คุณรอค้างเก่าหรือนะคะมีคนยืมไปรอเก็บนะคะหรือรอคอยจะมีเกณฑ์ได้เงินเก่าที่ค้างเข้ามาด้วยค่ะโชคลาภนะของชาวราศีมังกรในเดือนนี้มาจากการเดินทางนะคะสถานที่ที่ใกล้น้ำนะคะตามตำราท่านว่าไว้นะคะโชคลาภมาจากการเดินทางก็คือดาวอังคารและก็ดาวจันทร์นะคะดาวจันทร์จะเกี่ยวกับน้ำนะคะฉะนั้นโชคลาภคุณมาจากน้ำมาจากผู้หญิงมาจากการเดินทางนะคะนี่คือเรื่องของโชคลาภค่ะมาดูในเรื่องของความรักสรุปเรื่องความรักนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์โอ้โหจะมีคนเข้ามาเยอะนะคะเขาเรียกว่าบันไดไม่แห้งก็ระวังอย่างเดียวนะคะการคิดจับมือหลายอุ้ยไม่รู้จะเลือกใครดีจะจับจับมือสองเขาเรียกว่าจับปลาสองมือจะเอาคนไหนดีเนาะนะคะคือมันไม่รู้จะเลือกใครดีคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีใจเย็นๆถ้าเกิดมีคนเข้ามาหาคุณเยอะๆใจเย็นๆก่อนค่ะค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะนะเพราะคนที่เข้ามาคุยกับคุณค่ะมันก็อาจจะมาทั้งหวังดีหวังไม่ดีก็ต้องใจเย็นๆไว้มาดูสำหรับคนมีคู่ค่ะช่วงนี้เป็นยังไงมีเสน่ห์เช่นเดียวกันนะระวังกันนะคะมีเสน่ห์มากไปหน่อยทำให้แฟนคุณนะเข้าใจผิดหรือหึงหวงคุณเนาะฉะนั้นก็ต้องบริหารเสน่ห์ให้ดีนะสร้างความมั่นใจให้คู่ของคุณและก็อย่าลืมมีเวลาแบ่งให้กับคู่คุณไปทำบุญร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันกันนะคะอ่ะและสุดท้ายเลยไม่ควรนะคะที่จะนะคะดึงเรื่องอดีตเข้ามาพูดคุยนะคะเรื่องอะไรลบๆพวกนี้ก็อย่าไปดึงเข้ามาพูดคุยนะคะ สำหรับเรื่องความรักทิศทางยังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ อาจจะมีบ้างที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ลงรอยกันนะคะ เรื่องเดิมๆ หรือฟื้นเข้ามาพูดคุยกันนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้มีสติไว้แล้วก็ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปเรื่องในอดีตนะคะ นึกนะคะ หรือนะคะ นึกเฉพาะจุดที่เป็นจุดดีๆของคู่ของคุณค่ะ ความรักความสัมพันธ์ก็จะไปในทิศทางที่ดีค่ะ เรื่องของสุขภาพล่ะ ช่วงนี้อารมณ์ผัน ผันปรวน เขาเรียกว่าผันปรวน อ่า ผันแปรค่ะนะคะ แปรปรวนค่ะ ช่วงนี้ค่ะ อารมณ์มักจะแปรปรวนง่ายนะคะ ก็มาจากดาวพระเสาร์และดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์เนี่ยคือโลเลเปลี่ยนแปลงไปมาผันผวนนะคะ ตกอริด้วยนะคะ และก็ตอนนี้ดาวจันทร์ก็โยกเข้าภพเรือนนะคะ การเงินด้วยนะคะ ก็ส่งผลเรื่องอะไร ถ้าด้านการเงินบางครั้งก็เครียดคิดมากในเรื่องของการเงินอยู่เช่นเดียวกัน หรือไปอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคนอื่นเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกัน บางทีก็เลยทำให้กังวลคิดมากนะคะ ก็ต้องระวังใครโดยเฉพาะใครที่มีโรคเก่าๆ เวลาเราคิดเยอะๆนะคะ อารมณ์มันผันป่วน ผันผวนเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บเดิมๆของเรานะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่และอาจารย์พยากรณ์ไว้ล่วงหน้า และคุณเป็นคนที่ชอบคิดมากวิตกกังวลตรงนี้ก็ต้องนะคะ นะคะ ก็ต้องบริหารอารมณ์ตัวเองด้วยค่ะ ก็ต้องอย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ เพราะเนื่องจากชาวราศีมังกรมีดาวประจำคืออะไรดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งดาวพระเสาร์ค่ะเป็นจริตเนี่ยตามตำราเขาเรียกว่านะคะ อ่า วิตกจริตค่ะนะคะ มักจะกังวลง่ายเครียดง่ายนะคะ เครียดง่ายวิตกนะคะ วิตกจนเกินไประแวงนะคะ สงสัยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดฟังอยู่ มีสภาวะแบบนี้ตามตำรานะคะ ก็คือจริตเนี่ยก็คือวิตกจริตชอบคิดมากจนเกินไประแวงสงสัยเครียดง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยดีต่อการตัดสินใจอารมณ์และเรื่องของสุขภาพนะคะ ฉะนั้นข้อแนะนำนะคะก็คืออะไรออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะช่วยหลั่งสารความสุข และการสวดมนต์การทำสมาธิจะช่วยหลั่งสารความสุขเช่นเดียวกัน และลดความเครียดความกังวลได้ค่ะ สมาธิจะช่วยได้เยอะเลยเรื่องของความคิดอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ค่ะ ก็จะลดความเครียดให้กับตัวเองได้นั่นเองนะคะ มาดูต่อมานะคะ ในเรื่องของสุขภาพแล้วมาดูปิดท้ายเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงค่ะ ตามตำรานะคะ หมอดูก็ส่วนใหญ่ก็จะหยิบตำรามาเรื่องของการเสริมดวงการแก้ดวงในตำราก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเช่นนะคะ ใส่เครื่องประดับสีแบบนี้นะคะ หรือไปทำบุญทำทานนะคะ ก็มีเยอะในตำราก็มักจะแนะนำไปตามนั้น ฉะนั้นหมอดูส่วนใหญ่ก็จะแนะนำตามตำรานะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำการเสริมดวงชะตาที่จะเป็นบุญใหญ่ บารมีใหญ่ติดตัวทุกท่านไปเลยนะคะ เพราะสิ่งนี้ค่ะเป็นหมอดูประจำตนของทุกท่านเลยนะคะ ทำมันวันละเล็กวันละน้อยค่ะสะสมไว้นะคะ จนมันเกิดปัญญาค่ะ นั่นก็คือการเสริมไปที่จิตวิญญาณของทุกท่านค่ะ พัฒนาจิตวิญญาณของตนเองนะคะ ก็คือการฝึกสติฝึกสมาธิค่ะ เพราะบุญนี้จะเป็นบุญใหญ่นะคะ แก้ดวงชะตาของคุณได้เลยนะคะ สติสมาธิเมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เมื่อมีสตินะคะ มีสมาธิมันก็เกิดปัญญาค่ะ ปัญญาตัวนี้ไม่ใช่ปัญญาจากความคิดค่ะ ปัญญาจากจิตวิญญาณของทุกท่านค่ะ ชะตาจะเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเลยนะคะ หมอดูที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะ ส่วนตำราหมอดูเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เกณฑ์สถิติเท่านั้น มนุษย์เราเนี่ย เจ็ดพันล้านทั่วโลกเนี่ยนะคะ แตกต่างกันที่จิตนะคะ จิตวิญญาณที่บันทึกบุญกรรมแตกต่างกัน ซึ่งการบันทึกแบบนี้เขาเรียกว่าบุญและบารมีนะ ส่งผลเป็นอะไร ความคิดนะคะ ความเชื่อและก็อุปนิสัยนะคะ ฉะนั้นมนุษย์แตกต่างกันก็คือด้านจิตวิญญาณมีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะ นะ และที่สำคัญนะคะ เกิดราศีมังกรเหมือนกัน ชีวิตก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่จิตวิญญาณเช่นเดียวกัน ซึ่งจิตวิญญาณของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกัน บางคนรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น บางคนปล่อยไม่ได้เลย บางคนสงบ บางคนไม่สงบเลย บางคนเครียดตลอดเวลา แต่บางคนไม่เครียด เพราะจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นการสะสมพฤติกรรมอุปนิสัยนะคะ ของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันนะ และทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลในจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณได้ค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องพัฒนาจิตวิญญาณหรือฝึกจิตค่ะ ฝึกจิตให้อิสระจากการยึดมั่นถือมั่น ฝึกจิตให้อิสระจากการคิดตลอดเวลาค่ะ เพราะการฝึกตรงนี้เนี่ยแหละจะทำให้จิตวิญญาณเรามันเปลี่ยนอุปนิสัยเราค่ะนะคะ เมื่อเปลี่ยนอุปนิสัยดวงชะตาคุณก็จะเปลี่ยนตามไปค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนก็ขอให้เพื่อนทุกท่านที่ฟังอยู่นี้ ลองไปวิเคราะห์และพิจารณาดูนะคะ การพยากรณ์ศาสตร์ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางสถิติเท่านั้น มนุษย์เราส่วนใหญ่ไม่ได้พัฒนาจิตวิญญาณ มันก็จะอยู่ในเงื่อนไขสถิติของหลักหมอดูในศาสตร์ตำราพวกนี้มันเก็บมามากกว่าพุทธกาลค่ะ แต่ด้านจิตวิญญาณค่ะ ถ้าเราพัฒนาจิตวิญญาณเราจะอยู่เหนือการพยากรณ์หมอดูเลยนะคะ เพราะอะไรชีวิตเราจะกำหนดทิศทางได้ค่ะ เพราะเราคุมความคิดได้ คุมอารมณ์เราได้ค่ะ คุมในที่นี้คือคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อเราคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์และรู้จักปล่อยวางนะคะ เราก็ไม่เครียดไม่ ทุกข์นั่นเองนะคะ และสิ่งที่จะตอบได้ก็คือจิตวิญญาณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ